หลังจากวันสิ้นโลก ฉันซ่อนตัวอยู่คนเดียวเข้าไปในถ้ำที่เต็มไปด้วยเสบียง และทุกอย่างเริ่มต้นด้วยความฝัน ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันกรีดร้องออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ แล้วเขาก็หอบหายใจ เมื่อกี้ ฉันดูเหมือนจะมีความฝันที่ยาวนาน วันนี้ในความฝัน ฉันกำลังเดินทางไปที่บริษัทมอเตอร์ไซค์
โดนรถ
ดังนั้นฉันจึงหยุด1 สัปดาห์ และตุนอาหารไว้มากมายเพื่อพักฟื้นที่บ้านผ่านการซื้อกลับบ้าน และในช่วงนี้ ทันใดนั้นวิกฤตซอมบี้ก็ปะทุขึ้นข้างนอก และฉันก็รอดพ้นจากภัยพิบัติ แต่สุดท้ายก็เพราะเสบียงหมด ตายในปากซอมบี้ขณะออกไปหาเสบียง ความฝันนี้เป็นจริงมาก มากจนตอนนี้ฉันตื่นแล้ว ฉากในฝันยังสดใสอยู่ในใจ ไม่รอฉันคิด รถไฟใต้ดินก็จะถึงสถานีแล้ว ฉันเดินออกจากสถานีรถไฟใต้ดินพร้อมกับฝูงชน เดินไปที่บริษัท เมื่อคุณเดินไปที่ทางแยกที่คุณต้องผ่านทุกวัน ไฟสีเขียวเพิ่งสว่างขึ้น ฉันกำลังจะก้าวเท้าข้ามทางม้าลาย จู่ๆก็มีคำเตือนแวบเข้ามาในหัวใจ เอาเท้าข้างหนึ่งที่ยกขึ้นมา นั่นคือในขณะนี้ มอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านฉันไป ถ้าฉันเพิ่งเดินออกไป ตอนนี้ต้องล้มลงกับพื้น และที่สำคัญที่สุด มอเตอร์ไซค์คันนั้นโดยไม่คำนึงถึงรูปร่างหรือสี เหมือนกันทุกประการกับความฝัน ดังนั้น นั่นไม่ใช่ฉากที่เลวร้าย สองโลกกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ยังบอกว่า ฉันเกิดใหม่ ฉันบังคับตัวเองให้สงบลง ปฏิกิริยาแรกคือการขอลาที่บริษัท ในกรณีที่ฉันคิดว่าการเกิดใหม่และวันโลกาวินาศเป็นของปลอม จากนั้นฉันก็สามารถกลับไปทำงานต่อได้ เมื่อฉันกลับถึงบ้านหลังจากลาพักร้อน ฉันหยิบปากกาและกระดาษออกมาทันที บันทึกทุกรายละเอียดของความฝัน ตามไทม์ไลน์ในฝัน ผู้ติดเชื้อรายแรกป่วยเมื่อวันที่ 5 มกราคม จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นประมาณวันที่ 10 มิถุนายน และได้รับการยืนยันว่าเป็นโรคติดเชื้อใหม่ พร้อมๆกันนี้ทางการได้ออกมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดต่างๆ จนถึงเดือนกรกฎาคม มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโดยทั่วไปล้มเหลว สถานการณ์ค่อยๆไม่สามารถควบคุมได้ ถนนเต็มไปด้วยฝูงชนที่กลายพันธุ์ อุณหภูมิร่างกายปกติทั้งหมด ผู้รอดชีวิตที่ไม่ได้รับบาดเจ็บเข้าสู่ที่พักพิงอย่างเป็นทางการ แต่ในทุกคน นึกว่าจะอยู่ในเมื่ออยู่อย่างปลอดภัยในที่กำบัง ประกาศเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม ทำลายจินตนาการของผู้คน ที่มาของไวรัส มันเป็นแผ่นดินไหวใต้น้ำมากกว่า1 เดือนที่ผ่านมา หมอกหนาที่พ่นออกมา และไวรัสไม่ได้เป็นเพียงการสัมผัสกับของเหลวในร่างกาย และการส่งอากาศ ซึ่งหมายความว่า เร็วที่สุดเท่าที่คนยังไม่รู้ ไวรัสได้แพร่เชื้ออย่างเงียบนับไม่ถ้วน จบสักหน่อย ผ่านไปชั่วโมงกว่าแล้ว ฉันดูสิ่งที่ฉันบันทึกไว้ ยกเว้นวันสำคัญ 2-3 วัน มีประโยชน์มากที่สุด เป็นการประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม ประกาศไม่เพียงแต่แจ้งให้ทุกคนป่วย ที่มาและรูปแบบการแพร่กระจายของพิษ เผยแพร่ผลการศึกษาไวรัสด้วย การวิจัยพบว่าใช้ Y9N และเมนเมงคิงร่วมกัน สามารถป้องกันการติดเชื้อไวรัสจากการสูดดม แต่ไม่มีผลต่อการติดเชื้อในร่างกาย มันเป็นเพราะฉันเป็นโรคประสาทอ่อน จะกินยาทั้งสองนี้เป็นระยะ นั่นเป็นวิธีเดียวที่จะหลบหนีคลื่นลูกแรกของการติดเชื้อในอากาศ จากนั้นฉันก็ใส่ข้อมูลที่มีประโยชน์ที่สุดในบันทึกย่อของฉัน เขียนลงคนเดียว เดิมที่ฉันต้องการจัดระเบียบข้อมูล ส่งต่อความลับให้เจ้าหน้าที่ แต่คราวนี้จากเวลาที่หมอกหนาจากก้นทะเลพ่นออกมา 20 วันผ่านไป ไวรัสเงียบไปนานแล้ว ดอกเบี้ยบุกโลก ผู้ที่ควรติดเชื้อติดเชื้อแล้ว และยาทั้งสองที่กล่าวถึงข้างต้นทำได้แค่ป้องกันรักษาไม่ได้ ดังนั้นในกรณีที่ไม่มีอำนาจที่จะช่วยโลก ฉันจะพยายามทำให้ตัวเองมีชีวิตอยู่ก่อน กว่าจะรู้ตัวก็เกือบเที่ยงแล้ว ฉันเปิดซอฟต์แวร์ซื้อกลับบ้าน รีบสั่งวัวอ้วนให้ตัวเอง ก๋วยจั๊บกับชานม2ถ้วย ใช้ประโยชน์จากเวลาที่รอซื้อกลับบ้าน ฉันยังต้องการความถูกต้องของความทรงจำของการเกิดใหม่สำหรับการตรวจสอบขั้นสุดท้าย 12:05 น.โทรศัพท์ปรากฏขึ้นพร้อมกับการแจ้งเตือนแบบพุทธกดเข้าไปดูเลย พบว่ามีการค้นหาที่ร้อนแรง มันคือทั้งหมดที่เกี่ยวกับนักแสดงยอดนิยม ข่าวการแต่งงานและการคลอดบุตรกับผู้กำกับยิน เห็นข่าวเหมือนฟันเลย ความหวังสุดท้ายของฉันก็พังทลายลงอย่างสมบูรณ์ วันโลกาวินาศกำลังมาจริงๆ